พาไอ้กังฟูมาเก็บอันผักบุ้ง อีหยังดอกตอดมดฝรั่งบ่จักฮ้องเงกเงกเงกเอาโลด โอ้ย พี่น้อง สระน้ำ เป็นตาเอากระทงมาลอย ปลาหลาย อีแหลมมา อะไรตอดลูก หือ พาหมามาเก็บผักบุ้ง ถ่ายรีวิวสระ ไปเมื่อ อู้ย เครือกล้วย คักแท้คักว่า มา มาลงมา เมื่อ เมื่อ มา มา มากลับบ้าน กลับบ้าน ป๊าด พี่น้องเอ้ย เครือบอกใหญ่ ยาวสองเครือเลย เห็นบ่ งามแฮง อุ่นโตนนี่ ปีมัน ไผกิน มีคนกินบ่น้อ เดี๋ยวถามไอ้หมีเบิ่งก่อน ถ้าบ่มีคนกินสิมาเอา นี่ หักเอาไปต้มแจ่วเนาะ เอาไปแกงก็ได้ แกงใส่ไก่ มา มากลับบ้านมา โอ้ จักอีหยังตอดเพิ่น ฮ้องหลงตายไป มาเก็บผักบุ้ง มาเลยมา เร็วๆลูกเร็ว มาแหลมแหลมมา หมาแม่ลูกอ่อน หมาแม่ลูกอ่อนยังหมาท้อง ท้องมันใหญ่แฮงแล้ว แหลม มาลูกมาเร็ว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  เร็ว เขามาซื้อของแล้วพ่อพี่น้องไป มาแหลมมา มา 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 ไปไปไปกลับกลับกลับ อืม มาเร็ว น้องพลอย เขามาซื้อของบ่ลูก
ไม่อยู่ค่ะ
แม่เดินมาแล้วแม่เห็นอยู่ อืมเขามาซื้ออะไรเขาว่ายังไง
เขาไม่ได้ว่าอะไรแล้วเขาก็ไปเลย
เออ
เขาบอกว่า ป้า
อ๋อ
แล้วเขาก็มาเห็นเขาด้วย ผมก็เลยบอกเขาไปว่า
สวัสดีค่ะ
อยากซื้อของ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามประวัติในด้วยนะคะ
ไปเลย ไหน
สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก
ไหน
บ๊ายบาย